ฮัลโหล สวัสดีครับ เลิกงานแล้วครับโอ้วันนี้ลูกค้าเยอะมากครับ ปวดแขนไปหมดแล้วครับ โอเคครับ กลับบ้านครับ กลับบ้านพักผ่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับวันนี้ หนาวครับ กลับมาถึงแล้วครับ โอ้ย เย็นมากเลยครับมือ อืมโอ้ นิ้วแข็งเลย เดี๋ยว ไปเซเว่นไปเอาของก่อนนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เหนื่อยมากนะครับ ลูกค้าเยอะมาก แต่ก็ดีใจนะครับ พอลูกค้าเยอะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ บาย